ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับก็วันนี้เราอยู่กับโปรไฟล์ตัวละครอย่างนานามิเคนโตะนะครับก็มีน้องๆท่านหนึ่งขอมานะครับเราก็จัดให้น้องเขาหน่อยเนาะเรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นกันอีกนิดนึงกันครับเราอาจจะได้รู้จักตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับคือนานามิเขาถูกจัดอยู่ในผู้ใช้คุณไสยระดับที่หนึ่งนะครับ คือผมก็ขอย้อนไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนนะครับตอนที่นานามิเนี่ยเขายังเป็นนักเรียนในโรงเรียนไสยเวทนะครับนานามิกับไฮบาระเนี่ยพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะครับก็คือไปไหนไปกันเหมือนกับพวกเกะโทกับโกโจอะไรอย่างนี้เลยนะครับ คือนิสัยของไฮบาระกับนานามิเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันคนละขั้วเลยนะครับนานามิเนี่ยจะเป็นคนเงียบๆและมองโลกในความเป็นจริงซะมากกว่านะครับส่วนไฮบาระเนี่ยจะชอบมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รับภารกิจในการดูแลสนามบินโอกินาวาเพื่อคุ้มกันผู้หล่อเลี้ยงดวงดาวทั้งหกหรือว่าริโกะนะครับแต่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นที่พวกโกโจอะไรทำพลาดนะเขาแค่ดูแลสนามบินอะไรอย่างนี้นะครับ และเมื่อนานามิเนี่ยเขาได้ขึ้นปีสองนะครับก็ได้รับมอบให้ไปทำภารกิจกับไฮบาระภารกิจหนึ่งนะครับจะเป็นภารกิจในการปัดเป่าวิญญาณคำสาประดับสองนะครับแต่ว่าระดับมันไม่ตรงปกที่ให้มานะครับจริงๆแล้วไอ้เจ้าวิญญาณคำสาปตัวนั้นอ่ะมันอยู่ระดับหนึ่งนะครับและในภารกิจครั้งนี้เองก็ทำให้ไฮบาระเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับนามิเนี่ยเขาเซ็งเป็นอย่างมากเลยนะครับกับเรื่องนี้นะและเขาก็คิดประมาณว่าทำไมไม่ให้โกโจไปทำภารกิจนี้ตั้งแต่แรกทำไมต้องให้พวกเขาไปถ้าโกโจไปทำภารกิจนี้ตั้งแต่แรกไฮบาระก็คงจะไม่ต้องมาตายแบบนี้และหลังจากที่เขาได้เรียนจบนะครับเขาก็เลิกลาจากวงการและผันตัวไปทำงานเป็นพนักงานบริษัททำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนและเมื่อผ่านไปสี่ปีนะครับหลังจากที่เขาได้ออกจากวงการเนี่ยเขาก็กลับตัวกลับใจแล้วก็เข้ามาลานวงการเลยนะครับเพราะตอนที่เขาทำตัวเป็นคนธรรมดานั่งทำงานไปงอกๆเนี่ยทั้งทำงานทำ โอ ที นะครับไม่เคยได้รับคำขอบคุณหรือว่าชื่นชมจากใจจริงจากผู้อื่นเลยนะครับเหมือนจะขอบคุณที่เขาช่วยงานแบบส่งๆเดทไปแบบให้มันพอเสร็จๆนะเอาขอบคุณขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ากลับกันเขาได้เป็นนักคุณไสยเนี่ยก็จะมีคนขอบคุณเขามาจากใจจริงนะครับในการช่วยผู้คนในการปัดเป่าวิญญาณคำสาปอะไรอย่างเงี้ยถึงมันจะไม่ได้มากนักแต่มันก็ช่วยเติมเต็มให้เขาได้มากเลยนะครับณตอนแรกๆเนี่ยที่เขาได้ไปร้านขายขนมปังเนี่ยเขาเห็นพนักงานคนหนึ่งนะครับถูกวิญญาณคำสาปเนี่ยเกาะไหล่อยู่นะครับตอนนั้นเขาก็ได้ทำเป็นมองไม่เห็นนะครับถ้าขืนไปปัดเป่าส่งเดชซีซัวเนี่ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราเป็นหมอผีได้นะครับแต่เมื่อเขาคิดได้เนี่ยเขาก็ช่วยพนักงานคนนั้นในการปัดเป่าวิญญาณคำสาปออกไปนะครับแล้วก็กลับรันเข้าสู่วงการนะครับโดยการโทรหาโกโจซาโตรุนะครับว่าเขาจะเข้ามาวงการนี้อีกครั้งนะครับปัจจุบันนานามิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับและนานามิเขามีวันเกิดนะครับเขาเกิดวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับส่วนสูงของนานามิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ สิบแปด นะครับหรือในเล่มที่ สาม นะครับ ถ้าเป็นในอนิเมะเนี่ยปรากฏตัวมาในตอนที่ แปด นะครับส่วนผู้ให้เสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นได้แก่คุณเคนจิโร่ซึดะนะครับผู้ให้เสียงพากย์เดียวกับทัตสึในเรื่องพ่อบ้านสุดเก๋านะครับ
どこまでも他人。
のこと。いつ、理由は説教の時に、奴の動きは止められます。
และส่วนผู้ให้เสียงพากย์ภาษาไทยได้แก่พี่จูนอิทธิพลมามีเกตนะครับเป็นผู้ให้เสียงพากย์ไทยนานามิเคนโตะนะครับและให้เสียงพากย์เดียวกับเรียวเมนซูคุนะในเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารเหมือนกันเนี่ยแหละครับหรือจะเป็นลูฟี่ก็ได้ครับจากเรื่องวันพีซนะครับ
ห่วงร่างกายของเธอซะก่อนเถอะเมื่อไรการโจมตีของผมไม่ได้ผลกับเจ้านั่นเหตุผลไว้ค่อยพูดตอนเทศนา
และนานามิเคนโตะเนี่ยเขายังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับอิตาโดริยูจิในช่วงแรกๆที่ยูจิเข้ามาในโรงเรียนนะครับเพราะว่าการแนะนำหรือไหว้วานมาจากโกโจซาโตรุนะครับและในภาคชิบูย่าหลังจากที่โกโจเนี่ยถูกผนึกไปนะครับนานามิเขาก็เป็นคนนำทัพนะครับในตอนนั้น พวกยูจิกับเมกุมิเนี่ยก็รับฟังคำสั่งของนานามินะครับไม่ใช่แค่ว่าระดับที่นานามิอยู่เหนือกว่านะครับที่พวกเขาจะเชื่อฟังนะครับแล้วก็นานามิเนี่ยเขาค่อนข้างตัดสินใจได้ค่อนข้างเฉียบคมนะครับมองรูปแบบเกมต่างๆออกนะครับและอ่านเกมค่อนข้างขาดนะครับในภาคชิบูย่าเนี่ยเลยทำให้เป็นผู้นำทีมนะครับและเขายังเป็นคนที่ห่วงใยพวกพ้องหรือคนในทีมทุกๆคนเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับที่เขาจะเป็นผู้นำทีมแทนตอนโกโจไม่อยู่นะครับองค์ประกอบเป็นผู้นำเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับ หรือดูอย่างตอนที่นานามิกับยูจิเนี่ยสู้กับมาฮิโตะครั้งแรกก็ได้ครับเขาเนี่ยต้องการที่จะสู้เพียงคนเดียวนะครับไม่ต้องการให้ยูจิเนี่ยมาด้วยนะครับเนื่องจากมันมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงเกินไปนะครับเนื่องจากระดับของมาฮิโตะเนี่ยเกรงว่ายูจิเนี่ยจะได้รับอันตรายถึงแก่ความตายได้เช่นเดียวกับไฮบาระเพื่อนรักของเขานะครับครบถ้วนเลยนะครับสำหรับผู้นำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามาดูกันที่ความหมายของชื่อของนานามิเคนโตะกันดีกว่าครับว่าชื่อเขามีความหมายว่ายังไงกันบ้างนะครับ คำว่านานะคันจิตัวนี้เนี่ยแปลว่าเจ็ดนะครับและอุมิคันจิตัวนี้แปลว่าทะเลหรือว่ามหาสมุทรก็ได้นะครับพอมารวมกันแล้วนานามิเคนโตะเนี่ยก็จะหมายความว่าทะเลทั้งเจ็ดนะครับหรือว่ามหาสมุทรทั้งเจ็ดก็ได้ส่วนคำว่าเคนโตะนะครับคำว่าเคนคันจิตัวนี้แปลว่าสร้างนะครับส่วนคำว่าฮิโตะคันจิตัวนี้เนี่ยแปลว่าผู้ชายนะครับพอมารวมกันเป็นเคนโตะเนี่ยก็จะแปลว่าผู้สร้างนะครับโดยชื่อนานามิเคนโตะเนี่ยพอมารวมกันมันก็อาจจะหมายความว่าผู้สร้างทะเลทั้งเจ็ดนะครับอะไรประมาณนี้มาดูที่ความสามารถของนานามิกันบ้างครับว่าเขามีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับและนานามิเนี่ยเขายังต่อสู้ด้วยหมัดหรือว่ามือเปล่าได้อีกด้วยนะครับและอาวุธไสยเวทที่เขาใช้มันก็จะเป็นมีดอิโต้หั่นหมูกรอบแถวบ้านเรานะครับที่ห่อไปด้วยผ้าลายจุดๆๆอะไรอย่างเงี้ยครับและการที่ทำให้เขาถูกจัดในระดับที่หนึ่งนะครับก็แสดงว่ามันต้องมีของดีในตัวนะครับซึ่งก็มีจริงๆนะครับพลังงานคำสาปในตัวของเขาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเขาสามารถใช้เทคนิคโดยกำเนิดของเขาเนี่ยในขณะที่เสริมร่างกายด้วยพลังงานคำสาปได้อีกด้วยนะครับและในภาคชิบูย่าตอนที่โนบาระกับชิเงโมะเนี่ยได้สู้กันเนี่ยที่โนบาระเนี่ยจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะครับโนบาระกับชิเงโมะเนี่ยต่างก็รู้ถึงการมาของนานามิเคนโตะนะครับได้ในทันทีเลยนะและนานามิเนี่ยก็ได้รับช่วงต่อสู้แทนโนบาระในตอนนั้นนะครับและในตอนที่นานามิเดินมาในตอนนั้นนะครับพลังของคำสาปของเขาเนี่ยมันเอ่อล้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเขามีอาคมเป็นอาคมข้อผูกมัดด้วยนะครับปกตินานามิเนี่ยจะใช้พลังได้จำกัดนะครับแต่ถ้าณเวลานั้นคือเวลาการทำ โอ ที นะครับนานามิจะสามารถใช้พลังงานคำสาปได้อย่างเต็มที่เลยนะครับคือพลังงานคำสาปของเขาก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับอย่างมากเลยนะครับจากทุนเดิมเนี่ยที่มันเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วความสามารถต่อไปก็คือโคคุเซนนะครับหรือว่าประกายทมิฬนะครับเป็นท่าที่รุนแรงมากๆเลยนะครับความสามารถของท่านี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยพลังไสยเวทสีดำนะครับท่านี้จะเป็นการโจมตีที่เวลามิติบิดเบี้ยวด้วยการทำหมัดให้ไปกระทบกับพลังงานคำสาปภายใน ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินะครับ จากการโจมตีทางกายภาพเนี่ยเมื่อเขาได้ใช้ท่านี้แล้วการโจมตีเนี่ยมันจะแรงกว่าการโจมตีปกติถึง สองจุดห้า เท่าเลยนะครับและนานามิเนี่ยยังเคยทำสถิติใช้โคคุเซนต่อเนื่อง สี่ ครั้งเลยนะครับในการโจมตีและใช้ในการต่อสู้ศึกขบวนร้อยอสูรที่เกียโทได้มาบุกเกียวโตนะครับคือนะตอนนั้นนานามิสู้กับคำสาประดับที่หนึ่งนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาโดนยูจิทำลายสถิติไปแล้วนะครับและท่าต่อไปก็คือโทคาคุจูโฮนะครับหรือเทคนิคการโจมตีอัตราส่วนนะครับโดยการที่นานามิเนี่ยจะแบ่งการโจมตีเป็นสิบส่วนนะครับและใช้มันกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะครับโดยท่านี้เนี่ยจะทำให้นานามิเนี่ยเขาโจมตีเข้าถึงจุดอ่อนของผู้ต่อสู้ได้ครับ คือมันจะเป็นการวัดออกเป็นสิบส่วนนะครับไม่ว่าเราจะโจมตีที่แขนหรือขาเท้าอะไรของผู้ต่อสู้เนี่ยมันก็จะแยกออกมาเป็นสิบส่วนนะครับเหมือนกับเราเอาไม้บรรทัดไปวัดสิ่งของอะไรประมาณนี้นะครับและนานามิเนี่ยจะโจมตีไปที่ส่วนที่เจ็ดนะครับจากสิบส่วนนะครับแถมการโจมตีเนี่ยมันยังใช้ในการป้องกันการโจมตีของผู้ต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับ มันจะเป็นการโจมตีไปที่จุดอ่อนของผู้ต่อสู้นะครับเป็นการวัดอัตราส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจะเป็นการวัดหาจุดตายของเป้าหมายอะไรอย่างนี้นะครับและนานามิจะอัดพลังไสยเวทลงไปมันถึงขนาดที่ผ่าวิญญาณคำสาปได้เป็นสองท่อนเลยนะครับช่วงที่มาฮิโตะเนี่ยโดนเข้าไปในช่วงแรกๆเนี่ยถึงกับร้องว่าปวดหัวเลยนะครับ และอาคมต่อไปนะครับก็คือกันตาโอชินะครับถ้าเรียกชื่อท่าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเทคนิคการขยายที่สร้างจุดอ่อนในสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับทำให้นานามิเนี่ยสามารถปัดเป่าวิญญาณคำสาปได้เพียงครั้งเดียวนะครับนานามิเนี่ยจะใช้เทคนิคนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่ใช้อาคมข้อผูกมัดของเขานะครับเพื่อทำลายอุโมงค์ใต้ดินและกับดักของมาฮิโตะนะครับนั่นน่ะนั่นแหละครั้งนั้นแหละและมาดูการเสียชีวิตของเขากันบ้างดีกว่าครับคือนานามิเนี่ยสภาพล่อแร่เต็มทีจากการต่อสู้กับแดกอนมาหมาดๆเลยครับและหลังจากนั้นก็ได้มาสู้กับมาฮิโตะต่อเลยนะครับที่สภาพเต็มร้อยฟิตปังอะไรอย่างเงี้ยครับก็เกิดการ rematch ของนานามิกับมาฮิโตะกันเกิดขึ้นนะครับแต่นานามิก็ใจสู้นะครับเขาฝืนขีดจำกัดของร่างกายของตัวเองในการเข้าสู้อย่างสุดกำลังเลยนะครับแต่ก็สู้มาฮิโตะไม่ไหวจริงๆนะครับโดนดัดแปลงร่างระเบิดตู้มนะครับแต่ก่อนที่เขาจะตายนะครับไฮบาระได้ชี้ไปทางยูจินะครับและนานามิเขาก็ได้มองไปทางยูจินะครับแล้วก็ฝากฝังความหวังไว้กับยูจิทั้งหมดเลยนะครับจนทำให้ยูจิเนี่ยเราแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตขึ้นเท่าทุกวันนี้นะครับมาดูกันที่เรื่องไม่สำคัญกับเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับแต่รู้ไว้ก็ดีไม่รู้ก็ได้นะครับจากการจับอันดับความนิยมของตัวละครนะครับนานามิเคนโตะเนี่ยได้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ห้าในผลโหวตตัวละครความนิยมด้วยคะแนนโหวตถึง หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ โหวตเลยนะครับก็ไม่แปลกนะครับเขาออกมาในช่วงแรกๆเลยนะครับแม้แต่อาจารย์คุโบะเนี่ยยังชอบนานามิเคนโตะเลยนะครับเห็นอย่างนี้เนี่ยนานามิเคนโตะเขาก็มีความฝันเหมือนกันนะครับความฝันของเขาก็คือเขาอยากจะไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับแล้วมีบ้านพักริมชายหาดนะครับนั่งอ่านหนังสือหลายๆเล่มนะครับอ่านซ้ำๆซ้ำไปในทุกๆวันนะครับอย่างสงบและนานามิเขามีความคิดว่านักคุณไสยนั้นมันบัดซบและห่วยแตกมากๆเลยนะครับมนุษย์เงินเดือนก็พอๆกันครับแต่เขาก็กลับมารันวงการนะครับเพราะว่าเขาคิดว่านี่มันน่าจะเหมาะกับตัวเขามากกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับและนานามิเขาเกลียดการทำ โอ ที เป็นที่สุดเลยนะครับนานามิเนี่ยเขามีอาหารที่ชอบเหมือนกันนะครับโดยตัวเขาเนี่ยชอบกินขนมปังเป็นอย่างมากเลยครับคือผมไม่แปลกใจเลยนะระยะเวลาการทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนของเขาเนี่ยเขาจะชอบไปซื้อขนมปังร้านเบเกอรี่นั้นอยู่เป็นประจำเลยนะครับและนานามิเนี่ยเขามีเชื้อสายจากคนสหรัฐด้วยนะครับก็คือคุณตาของนานามิเนี่ยเป็นคนสหรัฐอเมริกานะครับและนี่แหละก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าของนานามิเนี่ยไม่เหมือนกับคนญี่ปุ่นเลยนะครับแต่อาจจะมีเหมือนอยู่หน่อยๆนะครับแต่ว่าหน้ามันออกแนวแบบฝรั่งอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะได้เชื้อสายมาจากอเมริกานะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับโปรไฟล์ตัวละครอย่างนานามิเคนโตะนะครับเราอาจจะได้รู้จักกับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นออกมาสักช่วงแรกๆเลยนะครับในซีซั่นหนึ่งคนก็จะชอบก็ไม่แปลกนะครับแต่ปัจจุบันก็น่าเสียใจนะครับที่เขาตายแล้วนะครับตายแล้วตายรับไม่กลับมาอีกเลยนะครับ <laughs> ย้ำไว้ก่อนก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่นั่งดูมาจนถึงตรงนี้นะครับและการที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้วและการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือว่ากดแชร์ออกไปเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีนะครับ